คูโบต้าบ้านดุงครับผมครับ พี่น้องครับอ่าด้านหลังผมนี่เป็นรถแทรกเตอร์มือหนึ่งนะครับพี่น้องครับ รถแทรกเตอร์มือหนึ่งทั้งหมดนะครับเด้อนะครับ เมื่อนี้มีเสียงแทรกเล็กน้อยพี่น้องฝนตกชุ่มฉ่ำพี่น้อง <laughs> ครับนะฝนตกก็โปรดีๆครับนะครับ ผมที่บอกเรื่องโปรดีๆนะครับบ่บอกหลายแย่ห้างแล้วเนี่ยพี่น้อง โปรดีๆนั้นก็คือ พี่น้องครับ ซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้ามานะครับเด้อนะครับ ซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้า หมายความว่าไหน หมายความว่าสมมุติว่าพี่น้องนี่ นะครับมาซื้อกับคูโบต้าบ้านดุงเฮานะครับรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะครับ ซื้อตอนนี้เอาไปใส่เลยครับ เราผ่อนงวดงวดน้อยเริ่มเดือนมกราปีหกเก้างวดนี้เดือนธันวาปีหกเก้าเอาไปใส่ฟรีหกเดือนนี่พี่น้องครับนะครับ ซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้าเลยครับเด้อรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นเลยนะครับผมนะครับใส่คำว่าทุกรุ่นเลยบ่แม่นว่าเฉพาะรุ่นใดรุ่นหนึ่งนี่จังอยู่ด้านหลังผมนี่พี่น้อง เพราะว่าจะเป็น L สามสองสองแปด L สี่ศูนย์สองแปด L ห้าสองสองแปด รุ่นใดก็ตามพี่น้องโปรดีๆซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้า มาแล้วครับจัดให้แล้วโดยเฉพาะ รถแทรกเตอร์นะครับ พี่น้อง เฮ้าส่งฟรีทั่วไทยแค่พี่น้องอ่า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าเพจพี่น้องเนาะ ค้นหาในเบอร์โทรศัพท์ก็ได้โทรหาก็ได้นะครับ add ไลน์เลยก็ได้เดี๋ยวส่งราคาเรียนให้ เอกสารง่ายๆครับ พี่น้องแค่ส่งเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนนอกทะเบียนบ้านผู้ซื้อผู้ค้ำทางไลน์ถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็เช็คเกรดนะครับถ้าเกรดเอกเรามีผู้ค้ำประกันเนาะ พอผมขี่ประเมินให้ขี่ประเมินแล้วมีเจ้าหน้าที่ไปอ่าประเมินที่บ้าน หลังจากมีผลอนุมัติแล้ว ผมมีส่งเอกสารไปให้ลูกค้าเซ็นที่บ้านเซ็นเสร็จแล้วส่งกลับมาหาผมอุปกรณ์เอกสารครบ เข้า พร้อมส่งรถไปให้ลูกค้าฟรีทั่วไทยง่ายเนาะครับเนาะบ่มีหยังยากเลยครับบ่มีหยังซับซ้อนเลยบาทที่นี่รถ L สี่ศูนย์สองแปดฟรีดาวน์ที่ก็ฟรีดาวน์ไปเลย พี่น้องก็ใส่เอกสารมาประเมินเอาไปใส่ฟรีหกเดือนนะครับใช้ก่อนแล้วผ่อนทีหลังเลยพี่น้องเด้อนะครับง่ายๆถ้าจังห่างสิบแรงสินะครับ L ห้าสองสองแปดมันหามันหาสิบแรงหายสองแรงมาห้าสิบสอง มาสี่สิบสิบหกวาล์วบักโตไม่นี่รับรถห้าพันบาทนั่นสิ พี่น้องกะ รถไปหอดเฮี้ยงกระจายแค่ห้าพันบาทนะครับใส่ฟรีปีนี้หกเดือน ปีหน้าเขาเริ่มส่งงวดน้อยเดือนมกราคมกุมภาพันธ์หากพี่น้องไม่อยากส่งทุกเดือนทุกเดือนพี่น้องก็ส่งสองหมื่นสองเพราะว่าเดือนละสองพันสิบเอ็ดเดือนเป็นเงินสองหมื่นสองพี่น้องก็ส่งสองหมื่นสองเลยมกราแล้วท่านว่าพี่น้องก็ไปส่งอ่า งวดใหญ่มันนะครับประมาณแสนกว่าบาทเนาะเออส่งแบบนี้ไปเป็นแปดปี เพราะว่ามันสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึงแปดปีนะพี่น้อง นะครับส่งฮอดแปดปีเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องก็ส่งแบบนี้ไปแปดปีก็หมดเป็นของเฮาเลยร้านเฮาก็ต่อทะเบียนพรบให้ฟรีโอนนะครับฟรีทุกอย่างนะครับบ่เก็บเพิ่มเติม อ่าบริการส่งให้ก็ฟรีหมดทั่วไทยพี่น้องบ่มีเก็บเงินนะครับเด้อ เอาข่าวดีเด้อครับเซี่ยวเกียมบอกกันเด้อพี่น้องรถแทรกเตอร์มือหนึ่งนะครับ อ่าเป็นมือหนึ่งนะครับ ซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้านะครับส่วนมือสอง ส่วนมือสองกับฟรีดาวกับมีแล้วก็ อ่า ซื้อปีนี้มันผ่อนแค่หกปี แต่ว่าเฮากะ หันเฮาอยากส่งปีต่อไปเฮาก็ฝากจ่าย อ่ารวบงวดพี่น้องจ่ายแบบรวบงวดเอางวดน้อยเอาเงินรวมในการจ่ายปีก็ได้คือกันเด้อ นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามเข้ามา พี่น้องสามารถกดติดตามในทางช่องใดก็ได้ช่องทางใดที่พี่น้องสะดวกสบายเนาะ นะครับให้คูโบต้าบ้านดุงเฮานะครับนั่นก็คือ บริการดีๆจากคูโบต้าบ้านดุงนะครับเพิ่นซื้อ ให้พี่น้องเฮา ฮู้ทุกช่องทางเลยพี่น้อง สามารถพิมพ์เข้าไปเมืองได้ในคูโบต้าบ้านดุงมือสองนะครับก็สิขึ้นเครื่องเที่ยวเกมไลฟ์สดจังซี่ นะครับพี่น้องอ่ามาเมืองเมืองบ่มีเวลาเมืองจนจบจังซี่พี่น้องก็ถ้าไปเมืองในช่อง YouTube ของเพจคูโบต้าบ้านดุงมือสองก็จะเห็นเซลเกมไลฟ์สดอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็เป็นบันทึกไว้คือกันนะพี่น้องเบิ่งย้อนหลังก็ได้เอาฟรีดาวน์ นะครับฟรีดาวน์ นะครับหลายๆรุ่น มีฟรีดาวน์แล้วก็รับรถต่ำซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้านะครับจัดไปเนาะเอาที่เอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องเมืองรถเมืองลาจักหน่อยพี่น้องนี่ครับอืม อันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด เนาะ งามๆเลยพี่น้องหันเทียพี่น้องอยากโทรหานะครับอยากโทรหาเบอร์โทรศัพท์พี่น้องก็ล็อกนี่เลยครับนี่ ถูกบริการดีมีอะไรครบคูโบต้าบ้านดุงเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง สี่พี่น้องเนาะ เบอร์เก้าเบอร์เดิมเบอร์คำเบอร์คูณนี่แหละนี่ครับ ฝนตกจักน้อยแล้วพี่น้องเด้อนะครับภาพอาจสิบ่สดใสเพราะว่าฝนตก ชุ่มฉ่ำพี่น้องชุ่มฉ่ำ ตกลิ้นแปลงสั้นแล้วครับเออโอ้ยพูดไปถึงสะดุ้งหาป่ามันมวน <laughs> เอาเลยผมพาพี่พาน้องเฮายางโซ่ลงไปเรียรถแทรกเตอร์หลายครับ อ่ารถแทรกเตอร์หลายเด้อครับพี่น้องเขามาเมืองเอาเลยหรือว่า add ไลน์คือผมบอกล่ะพี่น้องนะครับส่งฟรีทั่วไทยครับบ่มากก็ได้เด้อครับรถมือหนึ่งบ่ต้องมัดจำพี่น้องมือหนึ่งนะ นะครับนี่แม่นหมดรถนี่พี่น้องมาเอาเลยครับ นะครับนี่ครับ เขามีสำรองมีสต็อกไว้ให้ลูกค้า นะครับนี่ครับแม่นหมดเลยครับ ตัวนี้เป็น แอล ห้าสองสองแปดนะครับผม ครับ แอล ห้าสองสองแปดเออพี่น้อง นี่นะครับผม อืมครับแม่นหมดเลยครับที่รถพี่น้องเห็นอยู่นี่ ครับเป็นสี่สิบแรงกับสี่ศูนย์สองแปดนี่ก็ฟรีดาวน์ไปเลยครับ นะครับคุมนี่นะครับฟรีดาวน์ไปเลยในช่องนี่ ครับถ้าเป็นห้าสิบแรงเออห้าสองแรงมานี่ครับก็รับรถหาพันก็ได้ได้พี่น้องเด้อนะครับ ครับ สินค้าเขามีมากมายครับหลากหลาย เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเมืองไปเรื่อยรุ่นใหญ่ก็หลายพี่น้อง นี่ครับรุ่นใหญ่ก็หลาย รุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีหมดครับสินค้าเฮาแม่นหมดพี่น้อง นี่ครับ รุ่น B ก็หลายแล้วพี่น้องเด้อฟรีดาวน์ไปเลยครับรุ่น B นี่ครับ บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ดนี่รุ่น B นะครับ ฟรีดาวน์เลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นรุ่นใหญ่ครับ เอ็ม แปดแปด เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด เอ็ม เจ็ดห้า แผงนี่แม่นหมดครับนี่แต่ว่าได้ดาวอยู่ด้วยพี่น้องรุ่น M รุ่นใหญ่นี่ ดาวไรหรอกครับเจ็ดแปดหมื่นนะพี่น้องเนาะอืม ถ้าเป็นลูกค้าเก่ากับสองสามหมื่นประมาณนี้ครับ นี่แม่นหมดเลยครับโซนนี่ ซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้าหมดเลยละพี่น้องนี่ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม หกสอง พี่น้องโซนนี้ นะครับ เอ็ม หกสอง ครับ นะครับซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้ามันครับแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะพี่น้องเด้อ นะครับข่าวดีจากคูโบต้าบ้านดุงเฮา นี่ เอ็ม แปดแปด รุ่นใหญ่ เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด พี่น้องนี่เก้าแปด นี่ครับราคาล้านกว่าบาทพี่น้อง หาพี่น้องสนใจกับ คอมเมนต์ทักไลน์นะครับเข้ามานะครับหรือว่าที่โทรเบอร์ตามที่ผมให้เลยก็ได้ นะครับฝนตกไหมครับตกเลยครับด้วยขอบคุณครับ เอฟ ซี <laughs> จิโกนะครับ จิโกบัลเล่นบ่ครับแม่นบ่ <laughs> ยังไงผมก็อ่านบอก <laughs> ขออนุญาตนะครับอ่านผิดนะครับขออภัยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เคยเก่งพี่น้อง <laughs> นะครับฝนตกนะครับอยู่บ้านเฮาชุ่มฉ่ำเสียงดังลั่งลั่งอยู่ครับนะครับฝนตกพี่น้อง อ่า จังหวัดใดบ่ครับอุดรธานีครับอยู่อำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะครับเด้อรถทุกรุ่นฟรีดาวไปเลยครับอ่ารุ่น L นะฟรีดาวแล้วกันซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้าเอาไปใส่ฟรีนี่พี่น้องรุ่น L รุ่นนี้สี่สิบแรงฟรีดาวไปเลย ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ นะครับ คันถ้าเป็นรุ่นเดียวเขาก็ได้ดาวอยู่แต่ว่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าพี่น้อง อ่าปีนี้เอาไปใส่ก้อนหกเดือนฟรีเลยครับ อ่างวดน้อยก็ส่งเดือนมกราปีหกเก้างวดใหญ่กับธันวาปีหกเก้านะครับ นี่ครับแม่นหมดครับ มื้อนี้ผมอยู่น้ำโซนรถมือหนึ่งหมดนะครับเพราะว่าฝนตกผมบ่ได้ออกไปข้างหลังข้างหลังเฮาเป็นรถมือสอง นะครับหลายข้างหลังล่างร้านเฮาแต่ว่า ฝนมันตกครับพี่น้องเมืองร้านหลังผม ครับโซนลงไปข้างใต้พูดหลังร้านเฮา ฝนตกขามแพมพี่น้อง <laughs> เสื้อเกียร์บ่ได้ตัวเด้นะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับมือสองกับฟรีดาวรุ่น L นะครับจัดให้เด้อพี่น้องนี่มันมันครับนี่ นะครับบางขั้นทาง L หาหาสองแรงมาสิแล้วลดหาพันบาทก็ได้พี่น้อง นะครับ อ่าเที่ยวเกมบอกได้ว่าคุ้มนะครับโปรช่วงนี้เพราะว่าหน้าวานนี่เพิ่นแล้วหมดแล้วเนาะแต่ว่าหน้าดำนี่เพิ่นก็ยังพันแล้วอยู่เด้ นะครับผมเห็นหลายๆจังหวัดเพิ่นยังดำหน้าอยู่ ฝนดีพี่น้องครับบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาหรือว่าทั่วทั่วประเทศครับ กะฝนดีอ้อยก็งามมันก็งามพี่น้องเขาก็งามส่วนราคาจักจังได <laughs> เอาภาวนาให้มันดีแล้วพี่น้องเนาะเพราะให้ลืมตาอ้าปากนะ เกษตรกรไทยเฮาก็ได้ นะครับเป็นกำลังใจให้ครับเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงเป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮา แต่พี่น้องเฮามาเอาตอนโปรดีๆโปรถูกๆนี่แหละเขาบ่ได้ใช้เงินหลาย บ้านผู้อื่นบ้านเมืองผู้อื่นพี่น้องเนาะเออใส่เข้ามาแดนไก่เพิ่นอิจฉาคนไทยเฮา แต่เป็นบ้านข่อยเด้เพิ่นว่าฟรีดาวน์เอามาใส่ก่อนผ่อนที่หลังนี่ถ้ามันบ้านเพิ่นนะครับรถหลายๆจังซี่นี่บ่เกินสามมื้อหมดครับเพิ่นมาเอาหมดเลยญาติกันซื้อครับเพราะว่าบ้านเขาเจ้าบ่คือบ้านเฮาดาวก็ต้องดาวสูงครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเขาเจ้าซื้อสดอืมส่วนมากซื้อสด เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เป็นหนี้กันบ้านเขาเจ้าบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮานี่โอ้ย เต็มที่จัดให้เอาไปใช้ก่อนแล้วผ่อนที่หลังว่าจะเป็นคนไทย <laughs> เออคนไทยใจดีนะครับเนาะอืม เอาคือเซลเกมบอกนะครับเด้อนะครับพากันมาเอาโลดนะครับบ่ได้ว่าหันจังซี่เด้ ผมเว้าเรื่องจริงครับเซลเกมนี่ บ่แม่นมิจฉาชีพเป็นหยังได้พี่น้องนะครับตัวจริงเสียงจริงคูโบต้าบ้านดุงอยู่อำเภอบ้านดุงนะครับมิจฉาชีพบ่กล้าปรากฏตัวคือผมดอกมึงตายโลด <laughs> อันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับเนาะเออนะครับพี่น้องมาหาโทรสอบถามผมได้ เบอร์โทรศัพท์ผมกับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ นะครับหรือพี่น้องจะโทรเข้าเบอร์ร้านนะผมให้มึงก็ได้ นะครับร้านเฮาอันนี้เบอร์ร้านโดยตรงแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับ ถูกบริการดีมีอะไรครบเบอร์โทรศัพท์พี่น้องสามารถโทรตามนี้ได้พี่น้องเนาะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง สี่ คูโบต้าบ้านดุงนะครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับเด้อเพิ่นกดหัวใจให้คุณทองสุขนะครับสวัสดีครับทักทายครับผม นะครับคุณทองสุขเนาะขอบคุณนะครับวันนี้ผมไลฟ์สดนะครับให้ดูทางเพจคูโบต้าบ้านดุงมือสองเอาไปใช้ก่อนแล้วผ่อนที่หลังครับรถทั้งหมดนี้เลยครับผม อ่าฟรีดาวพร้อมครับรุ่นนี้สี่สิบแรง ฟรีดาวไปเลยนะครับซื้อปีนี้แล้วผ่อนปีหน้าไปใส่ฟรีหกเดือนพี่น้อง นะครับข้าวดีบอกกันนะครับเนาะเออ เซลเกมบอกกันนะครับ เออนี่แหละครับ กาบางคนว่ามันแมนบ่ล่ะคือสิถือแท้ว่าหั่นบ่แม่นตัวกันบ่แม่นครับบาดนี้ผมสิบอกราคาถ้าพี่น้องสนใจจะรถสี่สิบแรง L สี่ศูนย์สองแปด อุปกรณ์สามชิ้นมีใบดันดินหน้าผานห้าผานพ่วนผานหาโรตารี่ นะครับอ่าราคานะครับคันทาราคาเงินสดนะครับเนาะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท นะครับเนาะเออนะครับ พี่น้องสามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อ่ารับราคา หกแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนี่ฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็ คำว่าฟรีดาวน์บางคนบ่เข้าใจคำว่าฟรีดาวน์คือบ่ต้องดาวน์ไหมครับแค่ยื่นเอกสารที่ประเมินผลอนุมัติรถไปส่งบ้านพี่น้องก็ใช้ไปเลยแล้วก็ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า พี่น้องไปผ่อนเอาเดือนมกรางวดน้อยเดือนละน้อยเดือนละ สองพัน เนาะเดือนมกราปีหกเก้าปีหน้านะครับเรางวดเงี้ยกับเดือนธันวาปีหกเก้า ผมตีเลยครับเนี่ย รวมทั้งงวดน้อยงวดเงี้ยบ่เกินแสนสามต่อปีมันส่งอยู่แปดปีเนาะ นะครับก็คันงวดเงี้ยก็สิประมาณแสนนิดๆอ่าแสนหนึ่งหมื่นนี่แหละแต่ว่างวดน้อยเดือนละ สองพัน กับ สองหมื่นสองพัน เนาะประมาณนี้ ราคานะครับแต่ว่าคันพี่น้องดาวหลาย ผมบ่อยากเป็นหนี้หลายไหมครับผมอยากดาวหลายแสนสองแสนแล้วงวดก็ถูกลงมาดอกเบี้ยก็ต่ำลงมาก็บ่แพงโทรคุยโทรหาสอบถามได้ นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมครับ อ่าเซลเกมไลฟ์สดทุกช่องทางไม่ว่าสิเป็นทาง YouTube เฮานี่แล้วก็ทางช่องทางอื่นนะพี่น้องเนาะเออพี่น้องพิมพ์แค่คำว่าคูโบต้าบ้านดุงมือสองก็จะเห็นเซลเกมไลฟ์สดอยู่ก็พี่น้องก็เข้าไปเมืองนะครับรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์แบบใดนะครับแล้วก็สินค้ามีอะไรแน่สินะพี่น้องครับ สินค้ามีทุกอย่างนะครับ พี่น้องอยากได้หยังสอบมาเลยเครื่องอัดฟางรถขุดรถเกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์นะครับอ่า มือหนึ่งมือสองนะครับ มีหมด พี่น้องก็สอบถามเข้ามา add ไลน์เข้ามานะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้นะครับเนาะ โปรดีๆคือเซลเกมบอกนั่นก็คือซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้ากับฟรีดาวน์พี่น้อง หายากนะครับ เพราะว่า อ่าถ้าพี่น้องไปซื้อตอนสิเกี่ยวข้าวมันจะแพง รถนี่มันจะขึ้นเริ่มจากเฮาสิเริ่มเกี่ยวข้าวกันยานะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาไล่ไป มันสิแพงมันสิขายดีว่าง่ายเด้อมันก็เลยแพงหั่นล่ะเออมันสิขึ้นราคามันสิขึ้นโปรก็สิบ่ดีปานใดเด้สู่ตอนนี้บ่ได้ แล้วมันสิมาหมดเดือนมิถุนาสุดท้ายนะครับไล่มา นี่นะครับ โปรที่สุดปฏิเทลงนะครับคันว่าง่ายๆว่าคืนกำไรให้กับลูกค้านั่นแหละกรกฎาสิงหา กรกฎาสิงหาสองเดือนนี่ครับ เทเมื่อตักเลยเทโปรนะครับถึงขนาดว่าฟรีดาวน์ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าแต่โปรซื้อปีนี้แล้วผ่อนปีหน้าเนี่ยจะอยู่ยาวไปจนฮอดเดือนธันวาครับผมอ่าพฤศจิกาธันวาเลย มันสิยาวไปจนฮอดเดือนธันวาเลย แต่ว่าคันเฮาซื้อตอนนี้เฮาสิได้เปรียบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาสิได้ใช้โดน นะครับ อ่าเฮาสิได้ใช้โดนก็อยากให้พี่น้องเฮามาเอาตอนนี้นะครับเอาเซลเกมบอกกันเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเลาะมึงรถนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิน้องรถแม่นหมดนะครับนี่ ด้านในนี่นะครับเพิ่นจอดไว้ ถามว่าเขาจอดไว้เฮ็ดหยังครับ เอาไว้จะส่งลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้ที่เร่งแห้งรถมาจนบ่ทันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีหลายแต่ว่าคันมันก็ไปเรื่อยแล้วพี่น้องเนาะขายไปเรื่อยนะครับพี่น้องบ่ต้องมาก็ได้รถมือหนึ่งเด้อ add ไลน์ส่งเอกสารทางไลน์ซื้อแบบออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าแต่ผมขี้ประเมินมีผลอนุมัติแล้วส่งให้ลูกค้าถึงบ้านฟรีทั่วไทยครับพี่น้องอยู่จังหวัดใดนะครับก็ทักเข้ามาถ้าเอ่อฟังผมเขาเขาเข้าใจก็บ่เป็นหยังเด้อบางบางจังหวัด แต่ว่าคนภาษาอีสานเฮาภาษาสากลพี่น้องเออเซลเข็มที่เว้าจั่งซี้เพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าส่วนมากแล้วคนอีสานเรามันหลายนะครับเออกลุ่มลูกค้าทั้งหมดคนอีสานหลายทั่วโลกพี่น้องเนาะคนที่ฟังเข้าใจลึกซึ้ง นะครับ แต่ว่าภาคเหนือก็ฟังผมเข้าใจ ภาคกลางก็ฟังผมเข้าใจ ภาคใต้ก็ฟังเข้าใจครับเพราะว่าภาษาอีสานคนอีสานเราไปอยู่ทั่วประเทศ <laughs> นะครับ เอาง่ายๆจังซี้เนาะพี่น้องเนาะเอาทักทายเข้ามาสอบถามเข้ามาโปรดีๆซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้ารถแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะครับเนาะแล้วก็ มือหนึ่งมือสองนะครับจัดให้นะครับอย่าลืมนะครับเด้อเอาทักทายเข้ามานะครับรถดีๆเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างมึงชมเมืองสินค้าจักหน่อย นะครับผมนี่ครับ L สี่ศูนย์สองแปด ผ่อนได้สูงสุดถึงแปดปีพี่น้องเบอร์นี้โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง สี่ แอดไลน์เป็นอดีไลน์ได้หมดครับนี่ อ่าฟรีดาวไปเลยนะครับรุ่นนี้ครับฟรีดาวไปเลยนะครับจัดให้แล้วนะครับฟรีดาวไปเลย อ่าแล้วก็ส่วน L ห้าสองสองแปด หายสองแรงมาตัวนี้นี่ครับพี่โฆษณานะครับเนาะดีไซน์มากกระจังหนาไม่โอ้ยไฟ แอล อี ดี ระบบลูกสูบระบบนี่เฮ็ดให้หมดเกียร์ synchro shift เชโก synchro shuttle synchro shift พี่น้องเข้าง่ายอ่านี่ครับ บ่มีเสียงนะครับในขณะขับนี่บ่มีกกแก๊กครับมิมนะครับนี่ L ห้าสองสองแปดอุปกรณ์สามชิ้นราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทพี่น้อง นี่ครับจัดไป อันนี้รับรถหาพันบาทครับรุ่นนี้ครับ ทักทายเขามานะพี่น้องเด้อโทรหาคอมเมนต์เขามาครับสอบถามเขามา ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เออ รุ่นใหญ่ก็คือเซลเกียร์วานี่แหละครับผมถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆก็ อ่าล้านกว่าบาทนี่พี่น้อง เอ็ม เก้าแปด นะครับ เอ็ม เก้าแปด เอ็ม แปดแปด เอ็ม เจ็ดห้า นะล้านกว่าบาท เอ็ม หกสอง กับล้านหนึ่งแสน ประมาณนี้ครับแล้วก็รุ่น B รถเขาโค้ง รถติดโค้งกันอ้อยเขาล่อง อ้อยพี่น้องนี่ ฟรีดาวแล้วครับนี่น้อยๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะครับซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้าหมดเลยครับพี่น้อง นะครับซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้านะครับทุกคันเลย นี่นะครับผม เอาบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเซลเกมออกไปข้างนอกบ่ได้กล้องสีเปียก <laughs> ก็เลยให้เมืองด้านในเฮานี่นะครับคักอ่อนซ่อนรถแทรกเตอร์ ขวัญใจรถแทรกเตอร์นะครับพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามา หาเซลเกมนะครับเด้อ บางคนถามมาโปรดีๆตัวนี้มี ด่วนบ่เซลเกมนะครับ มีจากนี้ไปจนฮอดเดือนธันวาเลยแหละครับพี่น้องเออซื้อปีนี้น้ำผ่อนปีหน้านะก็ฟรีดาวกะน่าจะฟรีไปเรื่อยได้อยู่ครับพี่น้องนะครับน่าจะนะผมมองแล้ว สถานการณ์ช่วงนี้น่าจะฟรีดาวได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับรถมือหนึ่งนะครับเด้อมือสองกับฟรีดาวครับแต่ว่าด่วนมือสองเดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนโปร ผมบอกเลยว่ารถมันถูกที่สุดตอนนี้แหละครับกรกฎาสิงหาสองเดือนนี้เบ้ยพี่น้อง นะครับซ้ำขึ้นกำไรให้ลูกค้ามาเอาเลยครับนะครับโทรหาเซลเกมโดยตรงก็ได้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ได้พี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะครับบ่เว้าหลายแยงห่างนะได้เวลาพอสมควรพี่น้องความสุขนั้นจงมีแก่พี่กับน้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับร่ำรวยอยู่หกหมางวดที่มาถึงหวยด้วยเบอร์ตรีวันที่หนึ่งน้ำเพิ่นนะครับเด้อดีแจมหลายจังหวัดตัวมันเป็นเฒ่าแก่ เฒ่าแก่จากเฒ่าแก่อ่าน้อยๆครอบครัวน้อยกลายเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ตัวมีเงินสามสิบกว่าล้านยี่สิบล้านเนาะถึงลอตเตอรี่โอ้งวดนี้จังตัว <laughs> เอาดีจะนำครับผมเที่ยวเกมมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีด้วยครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม